สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้มาชมผักสดๆ ปลูกเองครับ นี่เก็บมาใหม่ๆเลย
นี่มีดอก
คะน้ากวางตุ้ง
อืม
ผักชีชีถูกแล้วตอนนี้ โลเท่าไรเจ๊
ผักชีนะ
ครับ
หกสิบ
นี่ท่านไทยนี่ท่าน
ครับผม เออ ขามป้อมเนาะ อาหารของหวาน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผักบ้านเนี่ย
โอ้นี่ครับ ผักไอ้กระ
ผักไอ้
หัวปลาข้อ
ไม่ใช่ไอ้นั่น
หัวปลาช่อน
ไม่
บ้านเองเรียกอะไรก็
ไอ้อันนั้นไม่ใช่นี่
ปลาช่อนเนาะป้าเนาะ
บ่แม่น
นี่นะอันนี้นะลุงจอเรียกอะไร
หูไปช่อน
หูปลาช่อนเออ
จ้าหูไปช่อน
หูปลาช่อนครับนี่
ฉันเอามาเอามาจากเอ่อนนแดงไปเผาผีเอามา
โอ้ ครับ
ผักบุ้งนาผักบุ้งนา
ผักบุ้งนา
ยี่สิบต้น
สวย
โอ้วะกินต้มตำเนาะเจ๊เนาะ
เอามาแต้มไว้โอ้ยแผ่อย่างหลายเลย
ๆอืมกินส้มตำ
ตำสม จ้ะ เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจิ๋ว
เออมันปิว อ่าปิวไปทั่ว
ผักกาดขาวครับ
มีสลัด
นี่สลัดครับ แล้วก็แตงกวาโอ้ยเขียว
แตง
เป็นตะหวานเนี่ย น่ากินมากเลย ตรงนี้เป็น ขิงข่าพริกสดพริกแดง ขำป้อมขำป้อมโอ้ยเนาะ
ลองชิมดูเหรอลองชิมดูอ่ะ
แก่เจ็บคอ
เออลองชิมเลย
อืม เนี่ย
ละเอียด
ครับ
ลองชิม
ครับผม
เอออันนี้ใหญ่ๆไปเลย
<laughs>
อันนี้ใหญ่ๆ
โอ้
ว่าถ้าถ้ากินได้น่ะดี
เนาะ โอ้อร่อยอร่อย โอ้ย
อร่อยนี่
ครับ
เดี๋ยวจะเอากันมาให้
ขอบคุณมากครับ ขำป้อม หวานชุ่มคอชื่นใจครับนี่แก้ไอก็ได้